อะไร
เพลงอะไร
อะไรวะ Lemon no water
แปลว่า
แหม
มะนาวไม่มีน้ำ
โอ้โหเก่งอังกฤษที่หายเลย
โอ้ ตั้งแต่เล่นเฟซเนี่ยนะ
ขออภัยคุณชื่ออะไรบอกท
จักีมักจี ดูสิถามชื่อทำไม
อยากจะรู้ถามดูนิดหน่อยเป็นไรถามแค่นี้
ไม่ได้
แม้ใจฉันดักนา
พี่ฉันมีธุระจะทำ
โปรดตอบก่อนสักคำถามย้ำแม่โปรดตอบมา
ไม่รู้
เอ๊ะดูสิอย่ายักท่าโอ้คนสวย
ป้า
อุ้ยพูดจาไม่เพราะเลยเธอ
อุ้ย
โว้ เย่เย่
โอ้ยสุดยอดเลย
โว้เย่เย่
ทำนองใหม่ด้วย
โอ้โห
ลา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 
ฉันไม่ใช่น้องเธอ
แม้มาเจอผู้หญิงเก่ง
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนักเลงเธอมาบ่งกับฉันทำไม
โอ้ยเก่งไม่ยอม
ถามดูอยากรู้จัก
เอ็งชักไม่ไว้ใจ
ฉันไม่ใช่ไอเสือที่ไหนเพียงถามไถ่เอาไว้คุยกัน
ขออภัยเธอไม่ใช่นายอำเภอจะได้บอกให้เธอสัมภาษณ์และจดชื่อฉันยัง
ไม่เป็นไรชื่อจุ๋มไม่สำคัญนักโปรดจงได้รู้จักที่เอกรักเจริญรัก
อ้าว
ไม่เห็นอยากรู้จักเลย
ทำไมเขารู้จักกันทั้งประเทศ เจ้าหนี้เจ้าสินรู้จักกูหมดแหละ
ว่ายน้ำเป็นไม่ต้องพกห่วงยาง
โอ้ โอ้ละเนอ น้องเอ๋ย
ลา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 
ฉันไม่ใช่น้องเธอ
แม้มาเจอผู้หญิงเก่ง
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนักเลงเธอมาเป็นกับฉันทำไม
เธอมา โอ้ยถามดูอยากรู้จัก
เอ็งชักไม่ไว้ใจ
ก็ฉันไม่ใช่ไอเสือที่ไหนเพียงถามไถ่เอาไว้คุยกัน
ฉันไม่ใช่นายอำเภอจะได้บอกให้เธอสัมภาษณ์และจดชื่อฉัน
ไม่ ไม่เป็นไรชื่อเธอไม่สำคัญนะโปรดจงได้รู้จัก
ใครอ่ะ
My name
ผมชื่อ
เอกรัก
เอกลักษณ์
เจริญ รัก
แหมลูกหมากดีแท้ ว้าว
เนี่ยเหรอเอกลักษณ์เพิ่งเห็นตัวจริงเป็นๆวันเนี้ย
ยังไม่ตาย ขอ ทำความรู้จัก เพื่อจะฝากหัวใจ
ไม่
อย่าหลีกหนี ให้พี่ต้องนาย เป็นความใน ตามนั้น สัมพันธภาพ ยอมรับว่าผิด เพราะความคิด ผันผวน หมอบใจเสนอ เจอผิวนวล เป็นสิ่ง ที่ควร จำนั้น
โอ้โห หลานแสวงอีกคนแล้วมั้งเนี่ย
สว่างสวัย ใจพี่ผวาง หากการดัง ประวิง จะรักตลอดและจะไม่ทอดไม่ทิ้ง ในทุกสิ่ง รังสรรค์ รับรองเปิดเผย ไม่หนีพละ จะสาร ซึ่ง พันธะสัมพันธ์
อยากรู้จริงๆอะเหรอ?